มาดิกูมาดิ มาดิกูรอมึงอยู่ เอื้อไอ้เหี้ย ซ้ำศพดิซ้ำศพดิซ้ำศพดิ ก็คือช็อตตายนี่มึงได้อัดลงไหมเนี่ย เอา เล่นข่าวว่าเซียนตัวลำพวงของเราอะ ไอ้วู10 คิวพอนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน จนหัดเลย ไอ้วอลไม่ติดเลยเพื่อน คิว ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไอ้วอลไม่ทัน กูอยู่ มาแล้วโอ้มึงก็หาเรื่องที่ตัวเองชนะเนาะ รอบแรกกูบอกว่า10 คิวไม่ใช่เหรอ และไอ้ว่าไม่ติด เพื่อจะหนึ่งหนึ่งสร้างห้องหรือมันไม่เพชรว่ะ อยากจะหนึ่งหนึ่งกับEU บักอู ไออูไหนไหนมึงลองแต่งตัวตามกูที่มึงมีปะแต่งตัวตามกูเลยอะ ไม่อูจะปืนอะไรก็ได้มาจะปืนอะไรก็มาเลยเพื่อนจะปืนอะไรก็มาเลย กูเลิกอัดคลิปละ เอาง่ายคือกูหยุด stop ไปชั่วคราวอะ มึงมาดิปืนอะไรก็มาเลยมา กูเอาอยู่หมดอะ แต่จริงกูไม่ได้ลงช่องหรอก กูออกอยู่ตอนเนี้ยกูกำลังเข้าเนี่ย มึงเอาปืนอะไรมา มึงก็เอามาเลย พอละ เพื่อ EU บักอูมึงก็ตายเหมือนกันเลย ว่ากูเจอใครบางคนแต่งชุดคล้ายๆ EU จาอู